สายบุญที่แท้จริงสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี เพราะภาพในช่วงหลังๆที่มีการเดินทางไปทำบุญตามวัดต่างๆบ่อยมาก และคุณแม่ปราณีที่ไปกับลูกสาวตลอด อย่างล่าสุดที่เบลล่าไปแสวงบุญไกลถึงประเทศอินเดีย พร้อมกับคณะหลายคน เบลล่าบอกว่าเหตุบังเอิญไม่มีในโลก ทุกอย่างล้วนถูกจัดสรรตามเหตุและผล และยังได้แท็กขอบคุณโน๊ตอุดมที่เป็นพรายกระซิบให้ได้มาในครั้งนี้ ตามที่เบลล่าได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่า เหตุบังเอิญไม่มีในโลก ทุกอย่างล้วนถูกจัดสรรตามเหตุและผล ขอขอบคุณ พี่ตุ้มผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นเจ้าภาพแสวงบุญในครั้งนี้ และขอบคุณเฮียอุดมที่เป็นพรายกระซิบบอกให้พี่ตุ้มชวนเบลล่ามาด้วย เป็นบุญของเบลและครอบครัวมากๆเลยค่ะ ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวก็มีแฟนๆเข้ามาอนุโมทนาบุญกับเบลล่ากันอย่างมากมายเลยทีเดียว